เมื่อกี้แล้วหนูยังถ่ายรูปกับเขาเลย กลัวไม่กลัวนู่น
หนูช้างกินนมนู่นกินไวตามิน
ไม่กลัวนี่ป๊าดูนี่ป๊าดู
ปากรอ
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวทำไม
อะไรนะ
ช้างอายุประมาณเท่าไหร่
13ค่ะ13
กลัวแต่อยากดู
โอ้ยชน เดี๋ยวป้ายหลุดเดี๋ยวป้ายหลุด โอ้ป้ายงอเลย
น้องไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ยน้องไม่กลัวเลย เขา
นี่ดิดูน้องยังไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย นะ น้องยังไม่กลัวเลยช้าง ถ่ายแล้ว นะไม่เอา ไม่เอา ถ่ายแล้วนะ
อ่ะรับเงินรับเงินด้วยรับเงินด้วย
รับตังค์แล้วลูก
เอางาวางไว้ด้วยนะ อ่า ออกมาไกลๆกระเถิบออกมาหน่อยค่ะกระเถิบออกมาหน่อยกระเถิบออกมาหน่อย
ยื่นเลยครับไม่ต้องกลัว
ทำไมต้องเมื่อยคอเลยเนี่ยเมื่อยคอ เมื่อยคอ อ่ะรับเงิน
เป่าหัวด้วยเป่าหัวเป่าหัว กินแล้วตาเปลือ
เมื่อยคอเมื่อยคอ โอ้โห ค่ะก็เดี๋ยวจะมีพิธีหล่อ หลวงปู่ทวดนะคะเททองหล่อหลวงปู่ทวด
แม่ดูว่า อาบ พอแล้วลูก
ค่ะนี่ก็บรรยากาศนะคะใน ร้านกาแฟวัดวีนะคะ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็มา ดื่มกาแฟได้นะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะขึ้นมาพักผ่อน ด้านนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีพิธีหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเททองหล่อหลวงปู่ทวดหน้าตัก39 นิ้ว และท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมทำบุญทาสีห่มจีวรทองคำหลวงพ่อฤาษีองค์ลิงดำองค์ใหญ่นะคะ ก็สามารถร่วมบุญได้นะคะตามเลขที่บัญชีที่หน้าเพจ ตอนนี้ก็ ทางช่างก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ เริ่มทำงานแล้วเรามีการ พิธีขออนุญาตแล้วนะคะทาสีหลวงพ่อใช้เวลาทาสีประมาณ45 วัน นะท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะคะยังมีเวลาอยู่นะคะ นะยังมีเวลาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ นะงบประมาณนะคะ 850,000 บาท 850,000 บาทนะคะ นะท่านใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะปัจจัยยังขาดอีกเยอะเลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะเรียนเชิญได้ นะเจ้าภาพสี1กระป๋องนะสีทอง1กระป๋อง 5,000 บาท นะท่านที่ร่วมทำบุญ 5,000 บาทก็จะได้รับพระคำข้าวนะคะของวัดท่าซุงนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง1องค์ เป็นที่ระลึกนะคะในการร่วมเป็นเจ้าภาพทาสีหลวงพ่อ